อันนี้จะแม่
ช้อนค่ะช้อนช้อน
อันนี้จะช้อน
นั่นแหละแต่โจมาถึงเขาพาลูกน้องเขาไปกินน่ะ
ไปเลี้ยงใคร
หมู
มันมาถึงพร้อมเราพอดีนะ ที่เติร์นเมาเนี่ย
หมูกระทะ
พาลูกน้องเขาไปกินหมูกระทะ
ไปโลด เขากินเองก็ได้
ที่ลุงเห็นวางขายที่อยู่10 กว่าตัว100กุ้ง
อันไหนนะ
วางขายตรงไอ้หน้าร้าน
อันนี้ใช่ไหม
10ตัวเลยมั้ง10 ตัวเลยมั้ง100โอ้โห
100 น้ำตาก็ไหล
ขายอาหารทะเลดีกว่าไว้ในซอง
จะสิไปซื้อใด
เปลี่ยน
ปูเพื่อนเราก็มี
เนาะ
เรือ
บ่แม่นจักสิไปขายซื้อใด
เพื่อนที่มีเรือด้วยนะอยู่ลำสิงอ่ะ ไม่เคยพาไปยังไม่เคยพาไป ปลาตัวใหญ่ๆหมึกตัวใหญ่
แม่แก้วอยู่ไหนเดี๋ยวนะแม่โคกให้
วิ่งขึ้นอีสานเลย
เอาไปส่งอีสานเลยเหรอ
เอาของอีสานลงมาขายนี่
แล้วว่าเอาของนี่ไปพุ่นเอาของพุ่นมาพี่ บ่เสียเที่ยว
เยื่อๆจ้า
เอาเขียด เขียดอีโม่
สิได้เปลี่ยนทุเรียนจักหน่อยเนาะนี่คิดหนัก <laughs> ก็เข่งหนึ่งพู้นเนาะพ่อใหญ่ติ๊กเลยว่าเออไปเองเถอะ เพื่อได้อันอื่นก็พอดีได้สละเบิดไง พ่อใหญ่แหลมขายให้3 โล 100เอามา15 บาท สละ หวานนะเที่ยวเนี้ย
แม่ให้หนูชิมมั่งแม่ขายหมดเลย
ก็มันเบิดอะแต่แม่ยังบ่ได้กินอยู่ บักเงาะว่าสิเอาไว้ถ้ากินโลกว่า
คราวนั้นที่มันเหี่ยวๆมามันไม่ได้กินป่ะ
ไม่หนูไม่ได้กิน
แต่เนื้อมันดีนะ
ไม่ได้กินเที่ยวนั้นไม่ได้ถึง
หนูไม่ได้กินสักล็อตเลย
เข้าไปเททิ้งหมดเลยน่าเสียดาย
ใครเอาไปทิ้ง ลงเหรอ
เออลงมัน
ลุงพี่ชาย
ตายแล้วอะ
นี่เอามาพักไว้ก่อนเอาก่อนนี้
อันนี้จะได้ มันมีเคมกับสีพาไม่คิมมามีคนสั่งเงาะไหมสั่งสละไหม ถ้าไผสั่งเท่าใดให้มัน
ชอบกินเห็ด
จดมาเลยล่ะ เฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงเลยบาด
เออ ไปทีเดียวเลย
ไม่เอาใส่ถุงเลยไง เราไปถึงก็
เออใช่
ให้ครีมแจก
เขียนชื่อแบบนี้
ของไอ้นุ้ย
ใช่
อันนี้มันระบบอันนี้มา
ระบุเป็นกิโลแต่มันระบุว่าใคร
ต้องเขียนชื่อมา
ทุเรียน16 โลเพิ่นว่า มามันสิกำหนดได้
หมาย ปอกก็ปอกยาก
ซื้อยากด้วย ปลูกยากด้วย
แต่มันถูกนี่
ป้ายยาก็ไม่ได้50พวกมันนี้
ให้เฉพาะลุงแค่
กลัวมันเละเหรอ
ให้เฉพาะลุงแค่คนเดียว ให้เอามาขาย100 จะมีกำไรตรงนั้นแหละตรงนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเลิกงาน2 ทุ่ม
แต่ว่าแถมก็เยอะ เพราะมันเปลือกหนาไง บางทีก็ซื้อลูกนึงอ่ะ140อ่ะมีอยู่พูเดียวอ่ะ <laughs> พูเดียว2 เม็ด
ก็แถมไปใช่ไหม
แถมแต่อีกลูกนึงแถมไหมครับ
เดินเข้ามาเฮ้ยกินน้ำอะไรก็ไม่ได้กิน
เจ้าของบ้านไม่อยู่ เฮ็ดหยังก็บ่เกี่ยง <laughs> หนูจำเลยคำนี้อะ
มันถือมันห่อยไอ้ เนี่ย
ต้นกับโบติ
แค่นี้แหละ น้ำมันก็พุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
ไปสามมือโทรไปสองเทีย ว่าสิว่าเอ้า คิดว่าเป็น รถพังกับพญาติด น้ำบ่ไหลกับพญาติก
เป็นช่างประจำบ้านใช่ไหม
อืม
เอาไป อู้ผักหนูอันนี้นะ
แต่เขาไม่กล้าใช้นมโดยตรงอ่ะต้องให้เด็กโทรไป
เอาไปแม่กุ้ง มันน่าไหม ทำกันเอง
เกิดสิ้นเดือนเฮาบ่อยู่โทรหาเฮา ออกเลย
<laughs>
แต่หมู่บ้านโตนี่เป็นโรคอีหยังบุ เวลาบักงอเบิดกับถามจักหน่อยทุเรียนเบิดก็ถาม <laughs> เดี๋ยวบ่หันคือกัน
อืม เขาไม่มีเวลาเขาทำงาน
แต่อีกยายหนึ่ง
มันอร่อยใช่ไหม
แต่ทุเรียนที่ว่าอ่อนน่ะหนูว่ามันเนื้อไอ้เปลือกไอ้เนี่ยพี่เปลือกที่ว่า อะไรนะหนามมันห่างอ่ะ
อืม
เออ แต่ว่าส่วนมากอ่ะที่เราขายอ่ะเปลือกมันไม่ได้ห่างไงเปลือกห่างอ่ะมีอยู่แต่มีไม่เยอะหรอก
อืม
ของยายนีก็ไม่ได้เปลือกห่างไม่น่าจะมีปัญหาลูกใหญ่2.9 โล
ที่จะเจาะดูนี่หว่าลูกไหนว่ามันทำไมไม่ มันมีบางลูกไม่ได้เจาะนะ
อืม
เพราะอย่างเดียวเขาก็เอาไปนะ